โอ้โหได้โอกาส กดก่อนเลยครับสารอยู่เย็น พลิกมาลานิว ลานิวกระชากมาลานิวแตะถึงเส้นหลังลานิวยกกลับเข้ามาด้านในบอลฉลับซัดลูกนี้หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหโนสดาครับขึ้นนำอย่างรวดเร็วครับ บีจีปทุม
โอ้โหหนึ่งนาทียี่สิบสี่วินาทีครับ โอ้นี่ มาเล่นนัดเปิดฤดูกาลไทยลีกได้เร้าใจครับ บีจี ว่ากองเชียร์ใครเข้าสนามไม่ทันนี่ก็อดดูแน่นอนฮะ
อืม
เต็มข้อ
เต็มข้อจริงครับวันนี้
อ่าเป็นจังหวะที่ขึ้นไปบดกันน้ำแข็งนะครับไปบีบพื้นที่สูงก็เลยทำให้มีจังหวะที่ได้เก็บบอลสองแล้วเอาจังหวะ ยังไม่โดนบอลมั้งครับเนี่ย
หงุดหงิดเลยจอมบัจโจ้
อืม อ่าไปเก็บบอลทางฝั่งขวาอีกทีครับรานิว
เท้าซ้ายด้วยครับระยะกำลังดี ปั่นลูกนี้โนสดะโอ้โหปัดข้ามคานครับบอลจะเสียบคานนะครับเนี่ยโอ้โหเซฟได้ครับสุภสิน
โอ้โหนี่วันนี้เป็นตัวหลักเลยนะครับที่มีลุ้นทำประตูอยู่ตลอดครับโนสดะระยะค่อนข้างไกลนะครับ แต่ปั่นแล้วนี่คือน้ำหนักบอลใน ตกลงจุดพอดีนะครับ เพียงแต่ว่าก็
สัญชัยปั่นมาเองบ้างลูกนี้ต้องชกทิ้งครับแล้วผู้ตัดสินว่ายังไงจุดโทษหรือเปล่า
ฟาวครับ
อืม
ไปชาร์จประตู
แล้วอย่างนั้นมา อย่างนี้ก็ต้องจุด เพราะใบเหลืองทางฝั่ง
อืม
สุโขทัยได้ครับ น่ะ จุดโทษครับ
อ๋อคว้าตรงนี้ก่อนอ่ามีมือ
ใช่
มีมือเข้าไปค้ำก่อนของสราวุธ
อืม ก็เป็นจุดโทษ
เออใช่ครับก็เป็นเหตุที่มาของการเสียหลัก
เรียบร้อย อ่าเนี่ยขยับมา แล้วก็ซัดลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหยิงคมกริบครับลูกนี้
อืม
สองศูนย์ ครับ บีจีนำห่างไป
ใส่น้ำหนักมามั่นใจมากครับโอ้เป็นการยิงลูกจุดโทษที่แรงจริงๆครับ
เริ่มต้นได้หรือว่าสีสันฉุดฉาดพอสมควรครับ บีจีเกมนี้ คึกคักครับ อืมพุ่งถูกนะครับแต่ไม่ทันอยู่แล้ว
สเต็ปแรกเลยต้องการชะลอจังหวะเพื่อดึงจังหวะให้สุภสินออกตัวไปก่อนซึ่งสุภสินก็ก็ยืนดีแล้วนะครับไม่ได้เสียหลักไม่ได้ขยับอะไรออกไปก่อนครับ โอ้แต่ว่าน้ำหนักบอลจากเท้าของรานิว แรงจัดครับ
ใช่แล้วทิศทางเนี่ยมันพุ่งมาตรงข้างหน้าต่างนะครับ รับยากครับ โนสดะหยอดกลับไปใหม่ได้โขกเลยครับโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับอีกซันโอ้โห
พุ่งได้มันจริงๆครับ ก็ ยังเด่นสุดครับตั้งแต่เริ่มเกมมาครับตัวปั้นบอลจังหวะนี้มาให้เป็นโนสุดะครับ
ไปที่สารัตสารัตโยกไปครับ ไปที่ ลานิว โยกมาลานิวตัดเข้ามาแล้วก็ซัดลูกนี้ลานิวโอ้โหปัดทิ้งไม่ได้ครับสุภสิน มาอีกทีปั๊มไว้ก่อนเลยครับ <laughs> ทางด้านอิกชาน วันนี้มี bird's eye view ให้ดูด้วยครับ
อืม ยิงมาได้น้ำหนักดีนะครับแต่ว่าวิธีบอลค่อนไปทางกลางประตูซะเยอะครับสุภสินก็
จะเปิดครับลูกเตะมุมสารัต โอ้โหนี่มีสูตรครับแม่บีจี คนในมาตัวนอกเข้ามาหม่งมาโดนชกทิ้งมาแล้วก็ได้ฟาวครับสุภสิน
ถึงบอลก่อนชัดเจนนะครับสุภสินออกมาตัดดีครับ บอลนี้เสาสองจะให้อิกซานลุ้นขึ้นมง ชกบอลได้ก่อนแล้วก็โดนกระแทกเข้าไปครับ
กลับขึ้นมาอีกชัน ตัดเข้าใน โอ้ไม่มีใครประคองครับย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งสัญชัย ซัดเลยตรงนี้ข้ามคานครับ
มาเรื่อยๆครับจังหวะจบสกอร์วันนี้นี่ เล่นกันแบบ ไม่มีความเครียดนะครับแล้วก็ส่งผลให้รูปเกมของ บี จี ไหลลื่นครับ บอลไป ค่อนข้างจะทั่วทุกพื้นที่ของสนามดีครับแล้วก็จังหวะจบมาเรื่อยๆ
เอานายไปทีครับโนสดะ โยฮัน แทงขึ้นมาเอาครับแตะคืนมาได้สัญชัย โยฮันโยฮันจะม้วนไปเองโนสดะมา ไปเองครับโยฮัน หยอดตรงนี้อุ้ยชนเสาแล้วมงปัดไม่ประตูครับโอ้โห อีกชาญครับสามศูนย์ดูสวยมากลูกนี้
คือถ้าจะเสียดายก็นิดนึงที่ว่าที่ว่ามันไม่เข้าไปแต่แรกไปเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ พี่ชายเก็บงานให้ โอ้โห เหลี่ยมให้ลุ้นยิงจังหวะแรกเนี่ยมันแทบไม่มีมุมให้ยิงผ่านไม่ได้นะครับ โอ้โหต้องติดไซส์แบบนั้นเลยครับ มา แล้วเป็นคานสามเหลี่ยมนี้ <laughs> รับจังหวะแรกมันจังๆก็ไหลเพิ่มอีกลูกครับ สามศูนย์ คราวนี้ก็ทำให้ เป็นประตูจากอิกซานฟานดี้บ้าง เนี่ยยังไม่ทันแก้เกมขึ้นมาได้เลยครับเกมยังไม่กระเตื้องครับทางฝั่งสุโขทัยโดนเพิ่มอีกแล้ว อิวฮานเก็บได้แล้วดูครับเหลี่ยมนี้แล้วบอลติดเท้าก็ไม่แทบไม่มีเหลี่ยมให้ง้างเลยนะครับเนี่ย โอ้ยืนจอดอยู่กับที่นี่สุรวิทย์ก็เข้ามาบีบแล้วครับ ดูมุมนี้บ้าง โอ้โหแล้วกลายเป็นว่า ก็เหมือนจะบีบมานั่นแล้วแต่บีบบีบติดไม่พอครับสุรวิทย์ในระยะห่างยืนค้ำกับอิวฮาน เนี่ยเปิดช่องให้หน่อยเดียวเอง ปั่นอ้อมบล็อก แล้วก็ ไปชนมุมสามเหลี่ยมนะครับย้อนออกมา คนพี่ครับอิกซาน อ่าเป็นระยะที่ได้พุ่งโหม่งซ้ำครับสุประสินพยายามเซฟเต็มที่แล้วแต่ควักบอลไม่ไหวครับ
อ้าวโดนฉกเฉยเลยครับวาลิสหลุดไปแล้วก็ซัดลูกนี้ สี่ศูนย์ เลยครับโอ้โหดุดันมาก โอ้โหวาลิสชูทอง โอ้โหนี่ฉกจากเท้าครับอัดด้วยขวาเข้าไปเลยครับโอ้โหดุจริง
แล้วที่สำคัญนะสี่ประตูไม่ซ้ำหน้าเลยนะ เนี่ยครับสุโขทัยไปท้อไปเหนื่อยยิ่งเละครับ โอ้ บีจี เดินหน้าลุยเต็มตัวครับวันนี้ เรียกว่าเกมแทบจบตั้งแต่ครึ่งแรกเลยครับเนี่ย โอ้โห ไปครองบอลแล้วก็ ไม่ระมัดระวังตัวมากพอครับกว่าจะแต่งบอลกว่าจะมองหาเพื่อน วาริศครับ
อืม
วิ่ง อ้อมด้านหลังมาเงียบๆแต่แรกแล้วเสร็จเลยไม่ทันรู้ตัวครับสิโรจน์
โอ้โหแล้วยิง
อืมคือด้วยความเร็วในการฉกเข้ามาเนี่ย ก็ทำให้สุภสินเองขยับมาปิดมุมเสาแรกยังยังไม่ทันได้ขยับด้วยซ้ำ
มาอีกทีครับที่ สุรวิทย์ให้มาสีโรดยอด ยังโขกไว้ได้ครับสารัต กลับมาใหม่จับแล้วขยับจะยิงไม่ยิงโยกลุยเข้ามาเองแล้วก็ซัดเองครับมาสี่ติดบล็อกพอดีครับ อืมจังหวะประตูของ ทางด้านวาลิสครับ
หลุดโฟกัสนิดเดียวครับ ดู
อ้าวตัดกลับมาเอาคืนได้ลูกหนึ่งครับ
มา
มาเตอุสครับถ้าตามกล้องนะครับเดี๋ยวเราดูว่าเกิดอะไรขึ้น อืมไปไปเหม่อหรือเปล่าฝั่ง บีจี
มาเร่งเครื่องสุดตัวในช่วงปลายครึ่งแรกนี่เองครับสุโขทัยแล้วก็มาได้สำเร็จครับจากลูกเตะมุมแล้วมาเทอุสโอ้ถอยมาโขกนิ่มๆเลยบอลนี่ยืนดูอยู่นะครับ โอ้ ควงแขนกันมาดีๆพอบอลถึงแล้วไม่ไม่เทคตัวตามไปด้วยครับมาโกบาลินี่เสร็จมาทิอุสนิ่มๆครับโขกยัดเข้าใส่จ่อๆใส่พิสารครับลูกนี้ไม่ไหว โอ้โห ก็คือไปโฟกัสที่จะดึงแขนอย่างเดียวนะครับ ไม่ลุ้นที่จะเล่นบอลด้วยครับ มาโกบาลินี่ เสียง่ายเลย
อ้าวแล้วจบครึ่งแรกเลยครับที่ บี จี Stadium ครับ ก็เป็นว่าในครึ่งแรกครับทางด้าน บี จี ปทุมครับออกนำสุโขทัย F.C. ไปก่อนครับสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ อ่าครับ ของทางฝั่งสุโขทัยก็มีอับดุลฮาฟิสลงมาแทนอดิศักดิ์นะครับ ยิงเลยโอ้โห
อืม
ติดไซด์ออกไปครับ แม่
โอ้โห
เนี่ยลงมาใหม่ครับเฟเดวเลส
ก็ เปิดฉากครึ่งหลังมาในเกือบยิงเร็วอีกแล้วนะครับ สองจังหวะติดๆกันเลยนี่เป็นจังหวะสุดท้ายนะครับ ที่เฟรดดี้ โอ้พลิกง่ายๆเลยครับ พาบอลหนีณรงค์ฤทธิ์แล้วก็ ไม่น่าเชื่อ ใส่เต็มข้อ
ก่อนครับ สารัต หยอดไปให้ชนานันท์จอดไปแล้วหลอกบอลลงได้ด้วยชนานันท์ชนานันท์ซัดเลยครับตรงนี้โอ้โหโห
อืม
แม่ไปติดครับตอนโดนบล็อกไว้ได้ครับ
ชี้ไปที่ผู้ช่วย ผมมั่นใจว่าผู้ช่วยเห็นว่าติดบล็อกเลยครับ เอาบอลแรกลงสวยครับชนานันท์แล้วทำให้จังหวะสองตามไปยิงต่อได้เลย
เหมือนจะเหยียบแขนสลิงคานครับเลยชนานันท์ดูที นี่
โอ้ตอนลง อุบัติเหตุนะครับ
ครับ
แต่ทำได้สวยครับชนานันท์เพราะว่าโอ้โหลูกนี้เล่นไม่ง่ายนะครับ บอลโด่งมาจากด้านหลัง
ให้ลานิวลานิวแทงออกมาครับมาแล้ววาลิสวาลิสมาอีกแล้วแตะเข้าไปวาลิสโยกหนีมาวาลิสสับอีกแล้วลูกตอดขาชนเสาโอ้โห
โอ้โห
หลายขั้นหลายซับหลายซ้อนครับลูกนี้เปิดมาใหม่กับตัวซัดติดบล็อกอีกครับไม่
นี่ครับบอลแรกดูเหมือนจะห่างไปแล้วแต่ว่าโหสปีดจัดจ้านจริงๆครับ ไปถึงบอลตามเก็บจังหวะสองแล้วก็โหนี่สายซะอับดุลฮาฟิส เสียหลักไปเรียบร้อยครับแล้วยิงอัดมาเต็มข้อครับติดเซฟแล้วไปชนเสา
สีโรด บัตโจปล่อยฮาฟิสเปิดเข้ามาได้โคกอีกแล้วเอาแล้วครับ
เอ้า โอ้
ไล่มาครับสองต่อสี่โอ้ยขอให้เปิดบอลมาได้ครับหมุ่งจริงๆ
แล้วเหมือนเดิมครับคู่ประกบ
ใช่
บอลลินี่
โอ้โหบาลินี่
โอ้โหได้ยืนตัวชิดกันเหมือนเดิมเลยครับ
มีรอยยิ้มมากครับโค้ชโดนัทโอ้โห
โอ้โห นี่ขากำไรเกินควรนะครับบุกน้อยครับแต่ได้มาสองประตูเหมือนกัน
ใช่
โอ
โอ้
้
น่าคิดครับน่าคิดเกมนี้
โห โอ้โห คือ ประกบตัวติดกันมาตลอดก็จริงแต่พอจังหวะ บอลเข้ามาถึงจุดแล้ว ก็ จะเบียดหรือจะพิงจะอะไรสักอย่างไม่ได้ทำให้มาทิอุสขึ้นหม่งลำบากไปกว่าเดิมเลยครับ โอ้ลูกแข็งแกร่งเบียดสู้ไม่ได้ครับ
อืม
บอลลินี่
อ่าครับพลิกมา หลังได้มาสิจ่ายทะลุเอ้าทะลุดด้วยครับจังหวะนี้อ่าครับมีโอกาสจ่อๆแล้วหักเข้ามาแล้ว อีโตะยิงเข้าไปครับโอ้ไล่มาเอาแล้วครับ อุ้ยเป็นสามต่อสี่
อืมไม่อืมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ
โอ้โห
มาจริงครับ โอ้จากเกมแต่แรกเนี่ยเคยมีช่วงเวลาที่ว่าสุโขทัยทำท่าว่าจะโดน บี จี ยำเละเทะครับ โอ้โหจากตามมันสี่ประตูเหลือลูกเดียว เอโตะครับที่ได้ลูกขยันครับพยายามตามขึ้นไปด้วยแล้วก็
อืม
บอลไหลไปถึงเจ้าตัวที่เสาไกลครับ โอ้แทงทะลุมาสวยครับผ่านช่องตรงบอลลินี่เหยียดไม่ถึงครับ แล้วอภิชาติจ่ายหักกลับมาแล้วยืนเกรงลุ้นเพื่อนครับว่าจะมีใครถึงบอลหรือเปล่า ว่าเป้าแรกเป็นมาทิอุสคือแกไปชะลอความเร็วก็เลยเข้าไม่ถึงครับแต่ว่าตัวซ้ายสุดที่วิ่งสอดเข้ามาในกรอบเขตโทษ ยังมีเอโตะ อิชิโมโตะครับ ว่าแล้วแปรยัด <laughs> ชนเสาด้วย
อืม
ผมไม่รู้จะเซฟยังไงอ่ะจาก เสาฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งครับสำหรับพิสาร โอ้โหตรงนี้น่าเห็นใจผู้รักษาประตูครับ
กลายเป็นบอลมีลุ้นสตีเสมอเลยครับตอนนี้อ้าว อ่าแล้วนี้เอาจับได้ด้วยแล้วกองหลังไปไหนหมดยิงติดบล็อกกับพิสารมงตั้งมาทีแล้วโขกตีเสมอครับสี่สี่ โอ้โห โอ้โหใจยังไง
ธงล้ำหน้า
โอ้โห
โอ้แฮตทริกเลยครับเนี่ย
โอ้โหลูกนี้เดี๋ยวดูว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านี่ก็นี่ธงล้ำหน้าขึ้นมา
เดี๋ยวดูจังหวะแรกตรงริมเส้นก่อน
โอ้โห
เอ่อเดี๋ยวไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรบี
โอ้
วี อาร์ ครับไม่เป็นไรครับยังตื่นเต้นได้อยู่ครับ
โห โอ้โห
ยังระทึกกันได้อยู่ โอ้โหนี่ อ่าเกมนี้เป็นเกมสมนาคุณให้กับแฟนๆเลยครับ
อื
โอ้โห
ม
นี่ต้องตาม ดูตั้งแต่นาทีแรกยันนาทีสุดท้ายครับว่า มันก็เกิดขึ้นหลายๆอย่างทำให้ไม่น่าเชื่อว่า ท้ายสุดนี้เราจะมาลุ้นถึงสกอร์ สี่สี่ กันได้นะครับ เอ่อเอ่อน่าจะมีรีเพย์ดูซะหน่อยนะครับ
ครับ
จะได้ทำความเข้าใจกันใหม่ว่าจุดที่น่าคิดเป็นจุดตรงไหน
โอ้โห
อ่า มาถึงตอนนี้ดันไม่มีซะงั้น
แหมก็อย่างนี้เราก็ช่วย
อืมก็
อธิบายไม่ไม่ได้นะครับ
แบบนี้ก็จืดเลยครับ
ได้ประตูครับโอ้โห
อืม
สี่สี่ครับ โอ้โห
เพราะว่าเพราะจากที่เห็นจากจังหวะเรียลไทม์เนี่ยก็ยังดูไม่ออกว่า
แม่ โอ้โห รับตรงไหน
ตรงไหนจะเป็นปัญหา
อืม อ่ะเอามาภาพมาให้ดูแล้ว
อืมต้องให้ตัดสินก่อนครับ อ่าจังหวะ ตรงนี้นะครับที่สอดเข้าไปเล่นบอลของมัตสุอิครับ ที่คงจะไปเช็คว่าอยู่แนวเดียวกับลูกบอลหรือเปล่าครับรับบอลจากอภิชาติเข้ามาเนี่ยตรงนี้ครับที่วิ่งโฉบ
อ่า เนี่ยใช่
พักบอลที่สุดเส้นแล้วก็กลับตัวยิงติดเซฟพิสารเซฟให้แล้วนะครับมัตสุอิมงย้อนกลับเข้าไปอีกทีนึงแล้วก็มาทิอุสครับแฮตทริก
โอ้มันน่าตกใจว่ากองหลังบีจีหายไปไหนแล้วยืนผิดที่ผิดทางกันหมดเลยครับโอ้โห
โกมิสหาบอลไม่เจอ
ใช่
บอลไปลอยตกบนหัวเขาพอดีครับ
โอ้โหสี่สี่ โอ้เป็นเกมที่เหลือเชื่อปิดท้ายฤดูกาลของทั้งสองทีมครับทีม
โอ้โหแล้วก็เนี่ยครับมาเทอุสได้ของขวัญชิ้นใหญ่ไม่รู้ไปโวยหรือดีใจยังไงครับเนี่ยโดนใบเหลืองแต่ไม่เป็นไรครับ
โอ้โห